มันก็รู้สึกเอ้ยมันโอเคอยู่นะ
ดีเลยเป่าขวด
งัวน้อยย่างครับ
นี่ดีๆนี่ดีนี่
มันเรียกว่าไอ้อยู่
มันเป็นแล้วครับ
ย่างแบบ
มีเดียม
ฝึกงานต้องกินเนี่ย
เธอยังก็ออก
มีเดียมมีเดียมครับมีเดียม
มีเดียมมีเดียม
มีเดียมแร่
เป็นสมัครมีเดียมไปยังไง
มันไงก็
มีเดียม
คัน ย่างแบบมีเดียมแต่ว่ากันผมเอิ้นย่างแบบมีเลือดติดจังหน่อย
สั่งประพานเนี่ย อย่าไปดมกินเลย เราเขาก็ไม่ให้ดม
ที่ว่าแก้มเราบอกว่ามีเดียม
เมื่อวานเนี่ยผมต้อง
ไม่ได้รับรอง
เบาหวานถึง
จำแจ่วครับแจ่วสองอย่างครับ
กินไหม
นี่แจ่วส้ม นี่แจ่วขม
ไม่เอาอย่างมากขังเลย
ครับงัวหน่อยครับขางัวหน่อย ก็เที่ยง
เอาลิ้นมาจะเกี่ยวหน่อย
ฮ้อนฮ้อนเลยครับนี่ขนาดคนหั่นยังฮ้อนครับ
มึงไม่เอาอะไร
กันเนาะครับ
กินเบิ่งกันอ่ะมีเดียมเป็นไง
กินว่าปิดแม่มาทุกแน่ครับเพื่อนกินนี่
ไอ้เพิ่ง ไม่สู้เอาล่องกันนะเจ้า
สุดยอดครับนี่เชฟออฟครับ
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
กินแห้งหมด
มือหนึ่ง
เป็นจานกินแล้วจานอ่ะพวกพี่กินก๋วยจั๊บกินก๋วยจั๊บ
ไอ้ใจว่า
ปกติเคยสับแตะนอไม้ครับมื้อนี้หั่น เนื้องัวครับ
ยัง กินนี่เลี้ยวแม่ก็เปียกเดียว